สวัสดีครับ ขณะนี้เป็นช่วงที่สถานการณ์โควิดในประเทศไทยค่อนข้างจะรุนแรง แล้วก็หลายคนก็อยู่ระหว่างการตัดสินใจจะฉีดวัคซีนหรือเปล่านะครับ ท่านที่มีปัญหาที่ตัดสินใจ ว่าจะไม่ฉีดก็ต้องชั่งให้ดีนะครับ เพราะว่าจะต้องให้เกิด herd immunity หรือว่าภูมิคุ้มกันหมู่ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะทำให้การแพร่เชื้อเนี่ยหยุดชะงักได้ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปคนที่ไม่มีปัญหาแล้วก็คิดว่า มีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนส่วนใหญ่นะครับ จะต้องฉีดให้ครบได้ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ยกเว้นในบางรายที่มีโรค ที่มีความเสี่ยงอายุมากและดูแล้วอาจจะ ชั่งใจแล้วตัดสินใจว่าไม่เอานี่นะ พวกนี้จะต้องรอให้คนอื่นฉีดให้ครบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราถึงจะรอดได้ เพราะจะต้องดูแลรักษาตัวเองให้รอดพ้นจากการติดเชื้อให้ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่ามีความเสี่ยง เพราะอันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ที่บ้านเนี่ย ที่มีอายุมากๆแล้วไม่อยากจะฉีดเนี่ย จะต้องให้คนรอบข้างนี่ฉีดให้ดี แล้วก็ประเมินให้ดีนะครับ ว่าผลดีผลเสียจะเกิดขึ้นอย่างไร ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การเตรียมตัวไปฉีดวัคซีนมีหมอหลายท่านก็พูด ในรายละเอียดให้ฟังแล้ว ผมอาจจะเพิ่มเติมในรายละเอียดเล็กน้อยสำหรับคนที่จะไปฉีดวัคซีนนะครับ โดยทั่วไปในการฉีดนี่ก็จะฉีดแขนที่เราไม่ถนัด เพราะว่าเวลาฉีดเสร็จอาจจะมีอาการปวดมีอาการบวมอาการเจ็บทำให้เราทำงานไม่สะดวกไปวันสองวัน ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในส่วนแขนที่จะฉีดเนี่ยผมเพิ่มเติมนิดนึงว่าบางครั้งเนี่ย อาจจะไม่ใช่เป็นแขนที่เรา ไม่ถนัดนะครับ ถ้าเกิดว่าแขนสมมติว่าผมถนัดข้างขวา แต่ ข้างซ้ายผมเนี่ยมีอาการตึงหรือชาเป็นประจำ แล้วก็ตึงมือหัวคอต้นคอหัวไหล่เนี่ยครับ ตรงนี้ ผมก็แนะนำว่าอาจจะไปฉีดข้างขวาที่มันไม่ตึงไม่ชา แล้วก็ก่อนที่ไปฉีดนะครับ ต้องพยายามที่จะคลายกล้ามเนื้อบริเวณที่เราจะฉีด นะครับ สมมติว่าผมตัดสินใจว่าจะต้องฉีดข้างนี้แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นพยายามบริหารนะครับ พยายามตั้งแต่หัวไหล่ พยายามตบหัวไหล่คลายมาถึง ถึงที่มือนะครับ อย่างนี้นะครับ เรียกว่าฟิตซ้อมร่างกายให้กล้ามเนื้อตรงนี้มันมีการหย่อนคลายตัวเวลาฉีดในเลือดมันจะได้ไหลเวียนพลังเลือด เลือดและพลังต่างๆมันจะไหลคล่องทำให้เราจะมีอาการน้อยลง เพราะจะเจออยู่มากในคนไข้ที่บางครั้งปวดหัวข้างซ้ายเงี้ย แล้วก็แขนก็ชาตึงอยู่แล้ว พอไปฉีดยาเนี่ย ยามันจะเดินไม่ค่อยดี จะทำให้มีอาการที่รุนแรงได้ และที่สำคัญ ช่วงนี้เตรียมตัวให้ดี ตื่นนอนดื่มน้ำอุ่นนะครับ เน้นน้ำอุ่นไม่ใช่น้ำเย็น อย่างน้อย สองหรือสามแก้วถ้าเป็นไปได้ เพื่อทำไม เพื่อทำให้เลือดไม่หนืด เตรียมตัวให้พร้อมก่อน เพื่อให้เลือดไม่หนืด เพราะว่ากลางคืนทั้งคืนนี่เรา ไม่ได้ดื่มน้ำ แล้วก็เสียน้ำกับการหายใจ แล้วก็จึงต้องกันเป็นปัสสาวะอีก เพราะฉะนั้นน้ำในร่างกายเราจะมีปริมาณน้อยลง เพราะเลือดจะหนืด เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเวลาจะไปฉีดวัคซีนเนี่ยก็ต้องดื่มน้ำให้พอ ต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆตอนนี้ แล้วก็การนอนหลับ สำคัญก็คือช่วงสี่ทุ่มถึงหกโมงเช้า ตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับ เตรียมตัว แล้วก็โดยเฉพาะวันที่จะไปฉีดนะครับ จะต้องนอนให้เพียงพอและหลับให้สนิท เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีผลของการผ่อนคลาย แล้วไปฉีดเนี่ยด้วยความรู้สึก ที่ มั่นใจนะครับ เหมือนกับไปออกรบ เหมือนจะไปสอบ เราเตรียมว่าพร้อมอย่างดีไปก็อย่ามีความกังวลใจ เมื่อตัดสินใจจะฉีดแล้วมันมีข้อดีมากกว่าด้วยเหตุผลประการใดดีๆทั้งปวงแล้วเนี่ยตัดสินใจไปฉีดด้วยจิตใจอารมณ์ ที่เบิกบาน อีกอันหนึ่งก็คือว่าอย่าลืมนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือรักษาระบบ การย่อยให้ดี ถ้าท้องอืดแน่นเฟ้ออย่าลืมน้ำขิงนะครับ น้ำขิงหรือทำไงอยากกินน้ำเย็นเข้าไปนะครับ แล้วก่อนนอนก็ นวดท้องก่อนนอนนะครับ ตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้ครับ นวดนวดนวดก่อนนอนครับ แล้วก็ตื่นนอนก็นวดอย่างนี้อีกนะครับ เตรียมตัวระบบย่อย เพราะว่าตรงนี้เป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันร่างกายในทางแพทย์แผนจีน เพราะฉะนั้น ภาวะที่เตรียมตัวที่จะไปฉีด วัคซีนโควิด เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ แล้วผมคิดว่าโอกาสที่เราจะเกิดผลข้างเคียงนี้น้อยมากนะครับ แล้วเราจะฝ่าฟัน ภาวะวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับ ขอให้โชคดีครับ ขอบคุณครับ